เศษ51/2565 เมื่อผมเป็นเจ้าของคฤหาสน์สยองขวัญ เล่ม 8 แรงเอเฉินเกอได้ไปยังหมู่บ้านโลงเป็น เพื่อตามหายังฟ้านอี้กับเจียงหลิง ทำให้เขาพบยังผีอาฆาตอาภรณ์แดงถึงสองตน อีกทั้งยังเผชิญหน้ากับสมาคมเล่าเรื่องพิศวงสองคนที่หมายจะช่วงชิงประตูที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เนื้อเรื่องในเล่มนี้ลุ้นระทึกสนุกกับการต่อสู้เอาตัวรอดของพระเอกในหมู่บ้านโลงเป็น ที่ต้องเผชิญผีร้ายระดับอาภรณ์แดงของทั้งหมู่บ้านและสมาคมเล่าเรื่องพิศวงที่เป็นศัตรูคู่แค้นกัน ก่อนที่บทสรุปจะจบลงอย่างที่คาดไม่ถึง นอกจากนี้ในบทต่อไปของเล่มยังมีการเปลี่ยนรูปแบบการเขียน เพิ่มความรู้สึกน่ากลัวเข้ามาโดยการเปลี่ยนมุมมองของตัวละครตัวอื่นที่โดนผีเล่นงานแทน เพราะพระเอกมันไม่กลัวแต่จะฆ่าผีแทน จึงทำให้มีความสนุกและน่าสนใจเพิ่มขึ้น จนยิ่งลุ้นระทึก ว่าตัวละครตัวนั้นจะสามารถเอาตัวรอดจากเหตุการณ์สยองได้หรือเปล่า จึงถือว่าเป็นการเพิ่มความสนุกอีกรูปแบบหนึ่ง ก่อนที่จะตัดมาเป็นฉากของคฤหาสน์สยองขวัญที่พระเอกได้ทำการหลอกผู้เล่นที่มีมุกใหม่ๆเพิ่มเข้ามา จึงมีความสนุกและน่าสนใจครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป ฟ่านอี้ เด็กชายที่เห็นและวาดรูปผี กับเจียงหลิง เด็กสาวจากหมู่บ้านโลงเป็นที่มีผีสาวเป็นพี่ ได้หายตัวไปจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เฉินเกอ พระเอกที่อาศัยคำใบ้จากภาพวาดที่ฟ่านอี้ทิ้งไว้จึงทำให้เขามุ่งหน้าไปตามหาเด็กทั้งสองที่หมู่บ้านโลงเป็น ทำให้เขาได้ยินเรื่องราวของหญิงสาวท้องแก่ที่ตายกลายเป็นผีอาฆาตอาภรณ์แดงพร้อมทั้งลูกในท้องและแก้แค้นผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ และได้เผชิญหน้ากับสมาคมเล่าเรื่องพิศวงที่บุกเข้ามายังหมู่บ้านนี้ เพื่อวางแผนช่วงชิงประตูสู่อีกโลกของผีสาว หมายเลข 10ที่น่าจะเป็นนายกสมาคมเล่าเรื่องพิศวงได้เรียกสยงชิง ผู้ป่วยในอาคารผู้ป่วยตึก 3 ที่เสียชีวิตไปได้กลายเป็นอาภรณ์แดงออกมาหมายจัดการเฉินเกอ แต่เฉินเกอในยามนี้ที่ทั้งจางหย่าผีอาฆาตอาภรณ์แดง สวียิน ผีอาฆาตที่โดนหญิงสาวที่รักหั่นเป็นชิ้น กำลังหลับไหลอยู่จึงไม่มีทางรับมือกับอาภรณ์แดงได้ แต่ยังโชคดีที่เขาได้เหยียนต้าเหนียน ผีอาฆาตที่เป็นเพียงรองอาภรณ์แดง ช่วยเหลือทำให้รอดจากสยงชิงได้ และในเวลาเดียวกันหมอเฉินก็ได้มายังหมู่บ้านโลงเป็นเข้าต่อสู้กับหมายเลข 10 เฉินเกอจึงฉวยโอกาสพายังฟ่านอี้และเจียงหลิงหลบหนีทันที แต่ก็ยังมีคนชุดดำ คนของสมาคมเล่าเรื่องพิศวงตามล่าพวกเขาแต่ในระหว่างหลบหนีคนชุดดำเจียงหลิงได้นำพาเฉินเกอและฟ่านอี้ไปยังบ้านหลังหนึ่ง ก้าวเข้าไปในประตูสู่โลกอีกใบหนึ่งซึ่งเป็นโลกแห่งความเครียดแค้นของผีสาวท้องแก่ ผีอาฆาตอาภรณ์แดง จึงทำให้เฉินเกอทราบว่าผีสาวท้องแก่สิงอยู่ในร่างของเจียงหลิง ผีสาวได้ให้เฉินเกอช่วยถ่วงเวลาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดมากมายในโลกนั้นที่พุ่งเข้ามา ส่วนเธอในร่างเจียงหลิงได้เข้าไปนอนในโลง พอคนชุดดำตามมาถึงเฉินเกอได้แต่ใช้เหยียนต้าเหนียนถ่วงเวลาและปายหูแมวขาว พุ่งเข้าไปชิงขวดในมือคนชุดดำมา ทั้งปายหูยังกินสิ่งที่อยู่ภายในขวดไปสร้างความโกรธแค้นให้กับคนชุดดำคิดที่จะสังหารเฉินเกอ แต่ยังดีที่ผีสาวออกมาจากโลงพอดีได้จัดการกับคนชุดดำแล้วเอาเสื้อของคนชุดดำไป เฉินเกอจึงเดาว่าคนชุดดำน่าจะเป็นอูเฟย คนของสมาคมเล่าเรื่องพิศวงที่เคยสิงร่างนายตำรวจให้กระโดดตึกตาย ก่อนที่ผีสาวยังบอกให้เฉินเกอพาเด็กทั้งสองไปจากหมู่บ้านนี้เพราะหมู่บ้านนี้จะโดนปิดแล้ว ผีสาวยังบอกอีกว่าเธอติดค้างกะโหลกหนังศีรษะเจียงหลิงชิ้นหนึ่ง พอเฉินเกอออกไปจากประตูก็ได้พบยังหญิงแซ่จูที่ได้รับบาดเจ็บและได้ทราบจากหญิงแซ่จูว่าจริงๆแล้วย่าของเธอตายไปตั้งนานแล้ว คนที่เขาพบน่าจะเป็นผี เฉินเกอจึงรีบพาเด็กทั้งสองออกจากหมู่บ้านทันที แต่ในระหว่างทางกลับได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่งจึงรีบวิ่งเข้าไปหาได้พบกับลุงไป คนนำทาง และผู้หมวดอูที่พาเด็กทารกหลบหนีออกมาจากหมู่บ้านก่อน พอทุกคนกลับมาถึงผู้หมวดอูกับจำเรื่องในหมู่บ้านไม่ได้ ทั้งหายังหมู่บ้านลงเป็นไม่พบ ทางตำรวจได้ปิดคดีลักพาตัวฟ่านอี้และเจียงหลิงเป็นฝีมือคุณหมอเฉินที่หายตัวไป ส่วนเฉินเกอที่เคลียร์ภารกิจอยู่รอดจนถึงเช้าในหมู่บ้านลงเป็นสำเร็จก็ได้รับรางวัลเป็นผีอาภรณ์แดงชนิดพิเศษ ชุดวิวาของซิ่วเหนียง กับปลดล็อกฉากหมู่บ้านลงเป็นแต่พอเฉินเกอกลับถึงคฤหาสน์สยองขวัญเขากลับได้รับการติดต่อจากเฮ่อซาน นักศึกษาคณะแพทย์มหาลัยจิวเจียง ว่าเกาหรูเซี่ย ลูกสาวคุณหมอเกากำลังมีปัญหา เขาจึงโทรหาเกาหรูเซี่ยทันทีเกาหรูเซี่ยได้เล่าว่าเพื่อนร่วมห้องของเธอสองคนได้ออกไปจากห้องพักตอนกลางคืนเพื่อค้นหารูปปั้นอะไรบางอย่าง แล้วพอกลับมาทำให้เธอรู้สึกว่า คนที่กลับมาไม่ใช่เพื่อนร่วมห้องทั้งสองคนของเธอแถมเธอยังรู้สึกว่ามีคนที่สามกำลังจ้องมองเธออยู่ด้วยเฉินเกอจึงได้นัดจะไปพบเกาหรูเซี่ยที่มหาลัยตอนดึกหลังเลิกงานในระหว่างเปิดคฤหาสน์สยองขวัญเฉินเกอได้รับฉากใหม่คือหมู่บ้านโลงเป็นได้มีมาวเจียที่เป็นวีเจรีวิวบ้านผีสิงและเป็นคู่แข่งกับเย่เสี่ยวซิน คนที่เคยรีวิวบ้านผีสิงของเฉินเกอแล้วให้คะแนนดีได้มาเล่นพร้อมกับคนติดตามรวม5คนแต่อีกฝ่ายติว่าคนน้อยไปเฉินเกอจึงหานักท่องเที่ยวมาเพิ่มให้อีก3คนรวมเป็น8คนปรากฏว่า พวกเมาเจียกับโดนผีหลอกจนสลบไปเพราะนักท่องเที่ยวอีก3คนที่เพิ่มมากับเป็นผีของเฉินเกอที่ปลอมตัวมาทำเอาเฉินเกอไม่ต้องลงมืออะไรก็สามารถจัดการยังพวกเมาเจียได้หมดแถมหนึ่ง ในนั้นยังมีคนของสวนสนุกแห่งโลกอนาคตปลอมตัวเข้ามาด้วยเฉินเกอจึงรีบไปบอกยังประธานหล่อเจ้าของสวนสนุกทราบทันทีด้านเกาหรูเซี่ยที่ไม่สามารถโทรหาเฉินเกอได้ยิ่งรู้สึกหวาดกลัว ยิ่งเพื่อนร่วมห้องมาตามเธอไปนอนยิ่งทำให้เธอกังวลหนักขึ้นจนสุดท้ายต้องโทรหาคุณหมอเกาเพื่อขอกลับไปนอนที่บ้านคุณหมอเกาจึงบอกให้กลับไปรอที่บ้านเพราะเขาติดงานคงกลับดึก เกาหรูเซี่ยจึงรีบออกจากมหาลัยหาแท็กซี่กลับไปยังบ้านทันทีแต่พอเกาหรูเซี่ยกลับไปถึงบ้านที่ชุมชนทะเลสาบชีเสียยังคงติดต่อหาเฉินเกอไม่ได้ยิ่งตกใจและยิ่งหวาดกลัวยามที่อยู่คนเดียวยิ่งโทรหาใครไม่ได้ เพื่อนร่วมห้องของเธอกลับโทรเข้ามาเมื่อทราบว่าเธออยู่บ้านบอกว่าจะมาหายิ่งทำให้เกาหรูเซี่ยยิ่งตกใจกลัวเมื่อมองผ่านหน้าต่างลงไปยังประตูทางเข้าชุมชนก็เห็นเงาร่างของหญิงสาว ก็ยิ่งทำให้เกาหรูเซี่ยยิ่งตกใจกลัวเธอยังคงโทรหาเฉินเกอไม่ติดคุณหมอเกาก็ยังไม่ยอมกลับมาจนสุดท้ายเกาหรูเซี่ยจึงฉุกใจคิดได้ว่าโทรศัพท์ของเธอน่าจะมีปัญหาโดนผีสิง พ่อของเธอที่คุยอยู่อาจจะเป็นผีปลอมตัวมาตั้งแต่ต้นยิ่งมีโทรศัพท์จากเพื่อนร่วมห้องโทรเข้ามาบอกว่ากำลังจะขึ้นมาถึงหน้าห้องแล้วยิ่งทำให้เธอตกใจกลัวเฉินเกอที่โทรหาเกาหรูเซี่ยกับได้ยินเสียงของเธอบอกให้ไปที่มหาลัยแต่เขากลับสังเกตได้ว่า เสียงของเกาหรูเซี่ยมักจะพูดในที่เงียบๆเหมือนแอบใครพอไปถึงมหาลัยเกาหรูเซี่ยก็ได้บอกว่ากำลังแอบซ่อนตัวให้เขารีบมาหาเธอที่ห้องใต้ดินของตึกเรียนทันทีทำเอาเฉินเกอสงสัยเขาเดาได้ว่า สมาคมเล่าเรื่องพิศวงน่าจะวางแผนเล่นงานเขา โดยให้ผีโทรศัพท์ปลอมเสียงเกาหรูเซี่ยล่อให้เขาไปสู่กับดักอย่างแน่นอน เฉินเกอจึงรีบตามหาเกาหรูเซี่ยทันที เขาได้พบหลิวเสียนเสียนกับหมาอิงที่เป็นเพื่อนร่วมห้องของเกาหรูเซี่ยบอกว่าเธอหายตัวไป และทราบจากยามว่าเธอนั่งแท็กซี่ออกไปจากหอพักและบังเอิญแท็กซี่ได้เอาของที่เธอลืมทิ้งไว้ในรถจึงเอามาให้จึงทำให้เฉินเกอทราบที่อยู่ของเกาหรูเซี่ยเขาจึงรีบตามไปทันทีแต่ก่อนเฉินเกอจะไปยังบ้านของเกาหรูเซี่ยผู้กองเหยียนคนที่รับผิดชอบคดีสมาคมเล่าเรื่องพิศวงได้โทรหาเขาให้ไปหาผู้กองเหยียนถามถึงสาเหตุที่ผู้หมวดอูยิงปืนไปหนึ่ง นัดและจำเหตุการณ์ในคืนนั้นไม่ได้แถมหมู่บ้านโลงเป็นก็หาไม่เจอเฉินเกอก็ไม่สามารถบอกได้เพราะเขาไม่ได้อยู่ตอนที่ยิงปืนผู้กองเหยียนจึงบอกต่อว่าคนร้ายคดีควักลูกตาได้ก่อคดีรอบๆคฤหาสน์สยองขวัญของเขา จึงอยากให้เฉินเกอระวังตัวผู้กองเหยียนยังบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นผู้หญิงเฉินเกอจึงเดาว่าน่าจะเป็นฮานเป่าเออที่เป็นผู้ป่วยจากอาคารผู้ป่วยตึกสามเฉินเกอจึงบอกเรื่องของเกาหรูเซี่ยและรีบขอไปหาเธอ ผู้กองเหยียนจึงให้หลี่เจิ้งไปกับเขาด้วย เมื่อไปถึงบ้านของเกาหรูเซี่ย เฉินเกอพบเกาหรูเซี่ยที่โดนผีสิงกำลังจะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย เขาจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือเธอทันที เฉินเกอจึงสงสัยถึงสาเหตุที่เกาหรูเซี่ยจะโดนฆ่า จึงถามเธอออกไปทำให้รู้ว่าระหว่างขึ้นบันไดเกาหรูเซี่ยได้สวนกับคนสวมชุดกันฝน เฉินเกอจึงสงสัยว่าคนสวมชุดกันฝนคือฮานเป่าเออ เขาจึงให้หลี่เจิ้งใช้ฐานะของตำรวจรีบตรวจค้นยังห้องที่ต้องสงสัยทันที เขาได้พบยังฮานเป่าเออที่ใช้ผีโทรศัพท์โจมตีใส่ทั้งสองทันทีทำเอาหลี่เจิ้งสลบไปส่วนเฉินเกอกับโชคดีที่สวียินตื่นขึ้นมาพอดี ถึงแม้สวียินจะยังไม่กลายเป็นอาภรณ์แดง แต่ก็มีพลังมากพอที่จะจัดการกับผีโทรศัพท์ได้ เฉินเกอจึงสามารถจัดการฮานเป่าเออและได้ผีโทรศัพท์มาใช้งาน จึงทำให้ตอนนี้สมาคมเล่าเรื่องพิศวงตอนนี้เหลือเพียงแค่หมายเลข10เป็นคนสุดท้าย แต่เฉินเกอกับรู้สึกว่าหลักฐานต่างๆของหมายเลข10กับชี้ไปยังผู้กองเหยียน แต่เขาก็ปฏิเสธความคิดนั้นไป วันต่อมาโทรศัพท์สีดำมีข้อความว่านักท่องเที่ยวพิเศษคนที่3จะมาเที่ยวยังคฤหาสน์สยองขวัญ ทำให้เฉินเกอสนใจพอเขารอกับพบยังหลิวเสียนเสียนกับหมาอิง และยิ่งเมื่อคุยยิ่งทราบว่า หลิวเสียนเสียนรักผู้ชายคนหนึ่งที่ภรรยาเสียชีวิตไปแล้วแต่กลับคิดว่าภรรยายังอยู่ด้วยทำให้เฉินเกอฉุกใจคิดถึงหมายเลข10ที่แบกศพหญิงสาวไปหมู่บ้านโลงเป็น ส่วนหมาอิงที่พี่สาวหายตัวไปกับมีอาการไม่แสดงถึงความหวาดกลัวออกมาทั้งที่กลัวและทั้งสองที่อยากทราบคำถามจึงมักจะออกไปหารูปปั้นที่อาคารเรียนเก่าเพื่อถามคำตอบที่ทั้งสองอยากรู้ ตอนดึกเฉินเกอจึงไปที่อาคารเรียนตึกเก่าของมหาลัยจิวเจียงเพื่อดักรอหลิวเสียนเสียนกับหมาอิงพอถึงเวลาหลิวเสียนเสียนกับหมาอิงจึงออกไปหารูปปั้นอัปลักษณ์จนพบเพื่อถามปัญหากับมัน หลิวเสียนเสียนได้ถามปัญหาจึงทราบว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้รักเธอและหมาอิงถามว่าพี่สาวเธอถูกฆ่าตายหรือเปล่าก่อนที่รูปปั้นจะน้ำตาไหลทำให้ทั้งสองตกใจกลัวก่อนที่จะโดนผีร้ายออกมาไล่ล่า แต่ในระหว่างวิ่งหนีหลิวเสียนเสียนกับหมาอิงกับพบยังเฉินเกอที่ถือค้อนทุบกะโหลกและเรียกสวียินออกมาดักรออยู่จึงตกใจกลัวจึงหันหลังวิ่งหนีเฉินเกอไปหายังผีที่ตามล่าพวกเธอแทนแต่เฉินเกอกับวิ่งผ่านทั้งสอง ไปจัดการกับผีร้ายที่ไล่ล่าทั้งสองแทนทำเอาผีร้ายต้องวิ่งหนีเฉินเกอทันทีส่วนหลิวเสียนเสียนกับมาอิงจึงรีบหนีออกจากอาคารเรียนเก่าทันที